ตัวเล็กสเปคเทพครับพี่ให้คำนิยามกับรถคันนี้ได้เลยครับ เพราะรถคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดจ้านมากคันแรกเลยนะที่จะรีวิวครับพี่เพราะคันนี้ผมบอกเลยว่าสุดจริง สวยจริงคุ้มค่าจริงๆครับพี่กับสิ่งที่ได้มาครับ และนี่คือ Mazda ครับพี่ ตัว 5 ประตูครับ สภาพสวยกริบเลย Mazda 2 ของเรานี่เองครับพี่มาดูกันครับว่าออปชั่นให้อะไรมาบ้างครับ อยากให้ดูครับ โดดเด่นด้วยดีไซน์อันแรกเลยครับพี่คือสีครับ รถตัวนี้มีแค่สีเดียวเท่านั้นครับที่ ผลิตออกมาและได้แจ่มมากจริงๆ เพราะว่าเขาเคลือบหลายชั้นมากครับกับสีแดงมาด้านะ และบอกก่อนไม่มีที่ไหนทำได้เหมือนเขาด้วย ตัวนี้ครับชุดหน้าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ครับพี่มีไฟ Daytime Running Light มาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้วเป็นชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้าครับ ใหญ่มากสวยมากครับพี่นี่เลย และก็ตัวกระจังหน้ารังผึ้งครับ ใหญ่ Aerodynamic แน่น ๆ แบบนี้เลยครับพี่ มีโลโก้มาด้าชัดแจ๋วครับ และสำหรับใครที่ซื้อรถคันนี้ไปครับพี่ได้ทะเบียนนี้ด้วยนะ 5352 บอกเลยว่าสุดมากครับ ทะเบียนก็สวยแถมรถยังสวยอีกต่างหากครับ ออปชันต่างๆครับพี่มีมาให้หมดแล้วในคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ เรื่อยๆนะ ว่าจะเจอตัวไหนบ้างนี่ครับ ซุ้มล้อด้านล่างครับพี่ไม่ผ่านการซ่อมแซมมา นี่สภาพสวยแบบเดิมๆครับ แห้งๆสนิทเลย ในส่วนของตัวยางครับพี่ได้ดันลอปไปเลยขอบ 15 ครับ ใหม่ๆ กิ้งๆ แบบนี้เลยครับ สำหรับด้านบนครับในส่วนของรถคันนี้ที่ให้มาก็คือจะเป็นกระจกหูพับไฟฟ้านั่นเองเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็มีตัวไฟ LED เข้ามาเพิ่มให้ด้วย รอบคันก็จะสวยแบบนี้เลยพี่ชุดแต่งสเกิร์ตเหมือนที่บอกครับ สวยเต็มระบบรอบคัน มาดูด้านในกันหน่อยครับพี่ เปิดเข้ามาปุ๊บโอ้โห นี่เลยครับ เหมือนที่บอกครับพี่คันนี้ทำไมถึงว่าจบคุ้มค่าจริงๆ เพราะว่าหนึ่งครับ ด้วยบอดี้ด้วยทรงรถด้วยความสปอร์ตครับ หาตัวจับไม่ได้เลย ต้องบอกอย่างนั้นครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพลาสติก PU ครับพี่ แต่ว่าด้านล่างจะตัดเป็นหนังนี่ครับเป็นหนัง soft หมดเลยนะ เป็นหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีครีมแล้วมาดูครับตัวคอนโซลฝั่งทางนี้ครับพี่นี่ครับ เรียงยาวเรียวสวยเลยโอ้โหลำโพงครับพี่มีหนึ่งคู่ และเห็นไหมครับด้านหน้ามีมาเพิ่มให้ด้วยหนึ่งคู่เหมือนกัน ใช้เป็นการแยกเสียงจาก tweeter ด้วย สุดจริงครับ เสียงดีระบบเสียงก็เอาเรื่องเลยแหละ แล้วดูตรงนี้ครับพี่เห็นไหมเบาะครับเขาออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างดีมาก อุ้มแบบนั่งสบายด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับนี่จะเป็นผ้าพิเศษ แล้วก็ตัวนี้จะเย็บด้วยลาย เป็นหนังครับ สวยมากครับ ให้ดูครับพี่คันนี้ยิ่งเป็นสีพิเศษนะ ยิ่งดูง่ายเลยว่ารถมีประวัติการชนไหม เก็บรายละเอียดมาหรือเปล่าให้ดูครับพี่เห็นไหม เม็ดอาร์คทุกอย่างคมกริบ คมๆเลยและตัวนี้ครับนี่เห็นไหมจ๊ะ มีมาให้ครบหมดแล้วพี่ ก็คือไม่มีการแกะไม่มีการขันรับประกันให้ครับว่ารถคันนี้สีเดิมทั้งหมดสดๆจากโรงงานเลย และรถคันนี้ผมต้องบอกก่อนนะ ด้วยความที่เขาเป็นสีพิเศษครับ รถมีการเก็บงานมีการเก็บรายละเอียดมาจะดูง่ายมากต้องบอกก่อนแต่สำหรับคันนี้ครับผมรับประกันให้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีแม้กระทั่งแมวข่วน โอ้โห ให้ดูครับสภาพนะ สวยทุกมุมมองจริงพี่สวยทุกมิติเลย ฝั่งตัวนี้ก็ดูได้เลยจ้ะ นี่ครับน็อตทุกตัวผมให้ดูทั้งหมดเลยนะว่ามีการแกะมีการเก็บงานหรือเปล่าครับจะได้ประกอบการตัดสินใจได้ง่าย ด้านหลังก็มีลำโพงคู่ข้างครับ ตัวนี้ก็จะไม่ได้มีรายละเอียดต่างกันเยอะกับด้านหน้าเท่าไหร่ครับ ตัวนี้แต่ว่าแค่เพียงแค่ตัวเนี้ยจะไม่ใช่เป็นหนังแค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นพลาสติก PU แล้วก็หนังก็จะมีความนิ่มแค่ตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาครับ ด้านหลังตัวนี้ครับพี่ตามสไตล์ของรถ 5 ประตูครับ ก็จะสามารถพับเบาะได้ด้วยพับเบาะได้ แล้วก็ด้านหลังก็ถือว่ากว้างนะ ไม่ได้ถือว่าแคบและเล็กจนเกินไป ให้ดูครับด้านหลังของรถตัวนี้ครับพี่นี่เลยครับความสวยของเขาครับ รายละเอียดทุกมุมทุกมิติ พอมันเป็น 5 ประตูมันเพิ่มความสปอร์ตให้รถมาค่อนข้างเยอะมาก ด้านบนจะมีแก๊ปหลังมาให้แล้วเรียบร้อยสีดำติดมาแล้วครับ มีไฟดวงที่ 3 และตามสไตล์ของรถ 5 ประตูเนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าคนอื่นคือเขาจะมีตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนด้วย ดูแลง่ายสบายมากพี่ ฝนตกหนักๆก็ปัดไปเถอะครับ รุ่นอื่นแบรนด์เก๋งไม่มีนะ ต้องบอกก่อนนะ ไฟท้ายครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดไฟ LED โอ้โห มาครบแบบนี้เลยครับหล่อๆครับพี่ มาดูด้านในกันหน่อยครับ ว่าตัวนี้มีอะไรมาให้บ้างสำหรับด้านหลังนะ ในส่วนของด้านหลังครับ รายละเอียดก็อาจจะไม่ได้มีอะไรเยอะเพิ่มเติมครับ แต่สิ่งที่อยากมาโชว์คือนี่พี่เม็ดอาร์คเดิมน็อตเดิม บุ๊กเดิมทุกอย่างครับนี่ ตัวไล่ฝ้ามีมาให้ครบเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเหมือนที่บอกกระจกใหญ่มาก สบายมากครับ และตัวนี้ก็เหมือนที่บอกนี่อีกอย่างหนึ่งฮะมันสามารถพับได้ด้วย นี่ พับแบบนี้เลยครับ พับเอียงไปข้างหน้า เวลาพี่เก็บของก็จะสะดวกสบายขึ้น ตัวปิดไฟตัวนี้ก็จะสามารถเปิดปิดได้เห็นไหม สะดวกสบายกับการใช้งานมากไปดูออปชันกันหน่อยครับพี่ว่าด้านหน้าเขามีรายละเอียดตัวไหนเพิ่มเติมมาให้บ้างครับ ในส่วนของตัวล้อด้านหลังก็จะเหมือนกันสเปคเดียวกันมาดูด้านหน้ากันครับ ในออปชันของตัวนี้ที่ชอบเลยจริงๆนะ พี่ดูครับความสวยของบอดี้และตัวนี้ครับสามารถเปิดปิดกระจกได้ล็อกกระจกได้ ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมทั้งหมดที่เกี่ยวกับกระจกในรถนั่นเองครับ ตัวนี้ครับพอมานั่งปึ๊บเนี่ยมันจะได้กลิ่นไอของความเป็นรถสปอร์ตค่อนข้างเยอะครับ แล้วเวลาสตาร์ทก็ง่ายมากพี่ใช้เท้าเหยียบหนึ่งข้าง แล้วก็เปิดสตาร์ทได้เลย แต่ลืมบอกนะ ตัวนี้ครับพี่เห็นไหมเบาะครับตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะ สามารถเลื่อนปรับได้และที่สำคัญคือเห็นไหมครับ มันจะมี 1 2 แล้วก็ตัวเซตก็คือเอาง่ายๆพี่เป็นเจ้าของรถ พี่สามารถที่จะเซตระบบเองเลยว่า พี่อยากได้แบบไหน พี่จะนั่งตำแหน่งไหน แล้วก็การใช้งานก็ง่ายครับพี่ เหมือนสมมุติพี่ตั้งไว้ที่ค่าเซตที่ 1 ใช่ไหมพี่ขึ้นรถมาปุ๊บพี่กดเลข1มันจะกลับมาตรงตำแหน่งที่พี่นั่งทั้งหมดเลย ดีมากต้องบอกอย่างนี้ครับ และในส่วนขององค์ประกอบของรถคันนี้คือดูออปชันของเขาพี่ มันมีความสปอร์ตเยอะมากครับ กับเงินที่เสียไปไม่เสียดายเลย ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction ครับ นี่เลยมีมาให้ครบหมดแล้ว ตัวนี้มี paddle shift ด้วยสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่มือได้ และยังมีระบบตัวพวก cruise control ต่างๆ อีกต่างหากครับ ขับไปความเร็ว 120 เบื่อและไม่อยากเหยียบเพิ่มที่มือได้เลย สบายมาก และถ้าตัวนี้ขี่จังหวะขึ้นแซงครับพี่แรงมันน้อย ใช้ตัวนี้ปลดล็อกถอนเกียร์หลังได้ ตัวนี้ขึ้นเขาขยับได้ทั้งหมด โอ้โห จบจริง ๆ ครับกับออปชันของเขา และตัวนี้ที่ชอบเลยก็คือตรงนี้ครับ จะมีแค่เฉพาะคนขับที่สามารถเห็นได้ความเร็วที่ลูกค้าขับนั่นเอง ตัวพวงมาลัยครับพี่เขาจะเชื่อมต่อกับจอแบบนี้ แล้วตัวจอก็จะเป็นตัวสัมผัสระบบสัมผัสด้วย เชื่อมต่อพวงมาลัย multifunction ด้วย และตัวนี้ก็เชื่อมกับจอด้านบนด้วยเห็นไหมครับ สามารถหมุนได้ปรับได้ จอหนึ่งตัวสามารถใช้งานได้ 3 อย่าง ทั้งพวงมาลัย ทั้งตัวมือด้านล่าง และก็เป็นระบบสัมผัสนั่นเองครับ ตัวระบบแอร์ตัวนี้ก็จะหน้าตาคุ้นเคยกันมากครับพี่ต่อให้เป็นตัวท็อปขนาดไหนก็ช่าง เขาก็จะให้มาประมาณนี้เหมือนเดิม ถ้าติตำหนินะพี่นะ ไม่มีเลยคันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าจบจริง ๆ สุดมากคันนี้ครับออปชั่นแน่น ไม่ต้องอธิบายเยอะเลยพี่มีให้หมดทุกอย่างไอสตง i-stop ให้มาหมดละไปดูราคากันหน่อยครับสำหรับตัวนี้เหมือนที่ผมบอกครับพี่ออกใหม่ราคาเกือบ 700,000นะสำหรับรถคันนี้ครับ แต่วันนี้สุดพิเศษจริง ๆ ราคาเบาหวิวครับพี่ ซื้อรถกับน้องวันนี้ครับ เลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นนะ ต้องแจ้งก่อนว่าเลขไมล์เพียงแค่ 60,000 กิโลเท่านั้นปี 2022 ครับ แอดเข้ามาหาผมที่ 444A วันนี้ได้รับโปรโมชั่นพิเศษนำแบงค์10มาเป็นส่วนลด เหลือเพียง 400,000 กว่าบาทเท่านั้นครับพี่ และคันนี้งวดผ่อนประมาณ 7-8 พันตลอดสัญญาครับ ใครที่ชอบครับ อยากได้รถสวยๆ แบบนี้เหมือนรถป้ายแดงครับพี่รับประกันศูนย์ให้อีก 2 ปี จัดเข้ามาเลยที่ @444A ทีมงานแบงค์สามเหลี่ยมออโต้ครับ